ไม่ได้ พยายาม
ลำบากนิดหน่อย เอี้ยแต่ไม่ดีมากๆค่ะกูเป็นพระเอกดีไหม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปดู
เราขอภาพแล้วกัน
บ่อไบโอแก๊สนะคะ
เดี๋ยวดูพระเอกวี จะมีสุดๆอ่ะ มีหนต้อนเธอเลยนะเป็นเลยตะกี้
เป็นคำแบบ นี้นะคะเราก็มาถึงที่ตัว ดูบ่อแล้วนะคะ
เขาไปรับต่อใช่ไหมมาเลยความต่อ
โอ้ my god
ระวังรถ
อันนี้ก็25 นาที จะบอก
ตอนนี้กลิ่น
เชี่ย
กลิ่นหมูแบบค่อนข้างที่จะรุนแรง
เขาหายใจเขาความร้อนเขา
เหมือนกูเดินไปแล้วตกบื้อ
บ้านหนูอยู่ภาคเหนือแล้วคนเหนือเขาชอบเลี้ยงหมูไว้ใต้ถุนบ้าน จริงๆ
แล้วขี้หมูมันไม่ขึ้นหรอไอ้กินอ่ะ โอ้ยตาย
แบบ
แล้วกูแมงวันอ่ะแมลงวันอ่ะ
ก็มีค่ะ
ใช่ไหมมันจะติดเชื้อไหมอ่ะ มาลูกมา
ไม่รู้กูไม่เข้าใจแบบไปเที่ยวบ้านเขาใช่ไหมแบบกินข้าวกันอร่อยได้ยังไง
เดินใกล้ๆจ้ะ ปวดแขนอะไร
นั่นไงบอกแก
นี่นะคะคือบ่อแก๊สนะคะ
ตึงไหม ตึงมากเลย
มันตึงมากเลยนะคะ
อันนี้นะคะคือบ่อแก๊ส
เฮ้ย อ้าว
ไปตรงนั้นก็ได้เออร่มๆลูกไปตรงนั้นได้ ตรงที่ร่มๆจะได้เดินกันได้
ไหนอะ
เรามาก่อนเราอธิบายก่อนคุณจะได้ทำวิดีโอคุณได้เนาะ20 นาที อ่ะเดินมาลูก เพื่อนเข้ามาได้ไหมลูก เดี๋ยวมาตรงนี้ก็ได้ คุณเอา
เพื่อนเข้ามา
เออ
ได้
นั่งตรงนี้เออนั่งระวังมดนั่นน่ะ ได้ไหม นี่ตรงนี้ก็ได้ลูกข้างหลังนี่
มันรังมดปะเนี่ยรังมดดำ
ไอ้หนุ่มมาข้างหลังครูลูก
มดดำมดดำไม่ถึงเลย
โอ้มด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  นั่นมดเต็มเลยนั่น มันกัดเจ็บนะ
อาจารย์ครับมดดำค่ะ
อ่ะออกมาออกมาหันหน้ามาด้านนี้เออหันหน้ามาด้านนี้
อ๋อนั่งได้อยู่มั้ง
นั่ง
นั่งได้
เอออย่าเอาขาลงไปทางน้อง โอเค
ออนค่ะออน
ฟาร์มหมูเนาะฟาร์มหมูที่เอาลงมาเนี่ย มีโรงเรือนนี้เนาะอันนี้ข้างในเนี่ยจะเป็นแม่พันธุ์นะคะแม่พันธุ์แล้วก็มีลูกตัวเล็กๆเยอะมากเลย
เอามา ออนเอามาดีกว่า
แล้วก็ฝั่งนั้นคือไม่มีเนาะแสดงว่าเขาจับไป ตลาดหมดละอันนั้นคือขุนหมูขุนจะอยู่ตรงนั้น
ถ่ายกล้องหน้า
สองโรงเนี่ยน้ำจะลงที่บ่อนี้ค่ะคุณเห็นบ่อนี้ไหมบ่อกลมๆไหมคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะบ่อกลมๆมีอยู่กี่บ่อคะ6 บ่อใช่ไหม บ่อกลมๆมี6 บ่อคราวนี้เนี่ยครูดูดออกจากบ่อที่2เห็นไหมคะมีท่อเนาะ บ่อที่2เวลาดูดนะคะ จำไว้นะคะครูจะไม่ดูดเอาขี้เป็นก้อนๆคำหยาบนิดนึงนะจะไม่เอาขี้เป็นก้อนๆเพราะถ้าเอามาปุ๊บแก๊สตัวเนี้ย มันพองก็จริงค่ะแต่มันจะเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์ ครูจะต้องเอาน้ำใสๆจะเห็นว่า เวลาท่อเนี่ยครูจะเอาท่อจุ่มลงไปไม่ลึกไม่ได้ไปอยู่ถึงก้นบ่อเพราะครูไม่ต้องการที่เป็นสารแขวนลอยครูต้องการที่เป็น soluble ครูจะดูดเฉพาะ soluble บ่อ2ใช่ไหมคะเอามาใส่ในบ่อนี้ บ่อนี้คือบ่อกรดค่ะเดี๋ยวครูจะลื้อละ เพราะว่าจะปูผ้าใบใหม่นี่คือบ่อกรดบ่อสภาวะกรดคุณจะเห็นว่ามันเขียวใช่ไหมคะ แสดงว่าความสกปรกมันไม่ได้มากถ้าความสกปรกมากคุณเห็นใช่ไหมคะบ่อผึ่งของคุณเมื่อกี้มันไม่มีสาหร่ายไม่มีอะไรเลยใช่ไหม อันนี้คือความสกปรกมันน้อย แล้วบ่อนี้โดยปกตินะคะ VFA นะคุณเรียนแล้วเนาะแลบ8 VFA ต้องประมาณ 2,000 นะคะ ค่อยเอาเข้าบ่อแก๊ส พองไหมคะ ทุกอาทิตย์ต้องปล่อยทิ้งเพราะมันผ้าใบมันตึงเกินไป แล้วคราวนี้หลังจากที่ได้ผ้าใบหลังจากที่อยู่ในผ้าใบใช่ไหมคะ กรณีที่ครูจะปั่นไฟข้างในคือ generator ปั่นไฟอันนี้ครูซื้อมาจากฝรั่งเศส ข้างในเนาะเดี๋ยวพาไปดูคุณเห็นแท้งสีเขียวสีเหลืองไหมคะ เห็นไหมคะเห็นสีเหลืองไหมแท้งตรงนั้น เห็นไหมคะเห็นเนาะแท้งสีเหลืองแท้งสีเหลืองแท้งตัวใหญ่ตรงกลางนั่นคือใส่ media ก็คือตัวมันคล้ายๆกับสารกรองประมาณนิ้วก้อยครูเดี๋ยวครูพาเข้าไปดูมันจะทำหน้าที่ กำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ ปกติอุตสาหกรรมเนาะที่เขาผลิตไฟฟ้าจากระบบแก๊สเอาไปปั่นผ่าน gen แล้วก็ขายขึ้นสาส่งทั่วประเทศไทยเนี่ย ตัวจากฟาร์มหมูนะคะเขาจะมีไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ย บางที่นะคะ 10,000 มิลลิกรัมต่อลิตร อย่างที่นี่เนี่ยประมาณ 5,000 ในบ่อนี้นะคะ 5,000 พอเอาเข้าสู่สารกรองที่ครูจะพาไปดูเนี่ย มันจะเหลือศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่า generator จะมีอายุยืนยาวกี่หมื่นชั่วโมง ขึ้นอยู่กับไฮโดรเจนซัลไฟด์ สมมุติว่าเขาบอกว่ามีอายุการทำงานอยู่ 15,000 ชั่วโมง ไฮโดรเจนซัลไฟด์ต้องไม่เกิน 200 มิลลิกรัมต่อลิตร ของครูทำได้แล้วค่ะศูนย์ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้เวลาที่ เขาทำแก๊ส ที่ครูเคยเล่านะว่าทำไมบ่อแก๊สบางที่เนี่ย ซึ่งขายไม่ได้เลย แต่บ่อแก๊สบางที่ทำไมทำเงินเดือนละ3 ล้าน ที่ครูเคยเป็นที่ปรึกษาให้นี่คือเขาสร้างบ่อแก๊สอย่างนี้นะคะ7 ปีเขาเอาเข้า gen ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า มันมีปัญหาไฮโดรเจนซัลไฟด์สูงครูก็ไปดูให้ แล้วก็เอาเข้า gen เดี๋ยวนี้ก็ขายได้เดือนละ3 ล้าน เขาขายขี้หมูน้ำขี้หมูนะคะ แล้วผลิตเป็นมีเทนน่ะได้มากได้กำไรมากกว่าขายเนื้อหมูค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณออกสหกิจนะคะ คุณจะได้รู้ว่าหลักการทำงานน่ะมันคืออะไร ส่วนมากเลยนะคะ ที่นักวิชาการไปส่งเสริมเนาะ ไม่รวมครู เขากวาดขี้หมูค่ะจากคอกเขาอัดเข้าไปในนี้เลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เอาเข้า gen ไม่ได้เพราะไฮโดรเจนซัลไฟด์มันเป็นหมื่น แต่ของครูนี่คือครูเอาเข้าสู่บ่อกรด VFA 2,000 แล้วครูค่อยเข้าสู่บ่อแก๊ส แล้วบ่อแก๊สครูก็เป็นไงคะครูก็มีเครื่องกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ เนาะ โอเคถึงอัดวิดีโอเลยเดี๋ยวครูอธิบายล็อตสอง เนาะ แล้วพอสุดท้ายพร้อมกันค่อยเข้าไปดูข้างในพร้อมกันโอเคไหมอ่ะอัดวิดีโอเลยลูกนี้ค่ะ
บ่อนี้นะคะ คือบ่อที่มี VFA เข้าอยู่ที่ 2,000 ค่ะ ในอนาคตนะคะ มีแผนจะเปลี่ยน แล้วก็ปูผ้าใบแบบนั้นค่ะ
สรุปเรามีสองบ่อนะบ่อใหญ่
มันคือบ่ออะไร